รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
มาเจอคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ กับรายการที่จะแนะนำเทคนิคต่างๆ ทิปต่างๆในการทำบนโลกออนไลน์
ครับ
แล้วทำให้คุณสามารถนำไปใช้ในธุรกิจของคุณกับงานที่คุณทำอยู่
ใช่
transform ตัวเองมาเป็นดิจิทัลมาอยู่บนโลกออนไลน์
ครับ ครับ
สร้างรายได้ได้ แม้ว่าคุณจะออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ก็ตาม
ใช่ครับในการทุกวันนี้การทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยทุกคนก็มักจะบอกเสมอว่าเดี๋ยวเราต้องทำออนไลน์นะทำออนไลน์นะทำออนไลน์นะ แล้วทำยังไงอ่ะ
ใช่
เออแล้ว
ผมว่าคำว่า transform อ่ะ
อืม
มันทำให้ทุกคนกลัว
ใช่
พอบอกว่า transform มันเหมือนเราต้องแปลงร่างมันเหมือนเราต้องละทิ้งกายหยาบที่เรามีอยู่แล้วกลายเป็นร่างใหม่เลย
โหกายหยาบ โหโหกายหยาบเลยอ่ะพี่
มันดูน่ากลัวไงแต่จริงๆคำว่า
ใช่
transform ไม่มีอะไรเลยครับ
ครับ
คือคุณไม่ได้เปลี่ยนอะไรของเดิมคุณด้วยนะ
ครับ
คุณแค่เพิ่มดิจิทัลเข้ามาในขอบเขตที่คุณมีอยู่ คืออย่าไปตกใจกับคำคำนี้
อืม
นะฮะมีหลายที่มากเชิญผมไปบรรยายเนี่ยช่วยพูดเรื่อง transform หน่อยผมบอกว่า
อืม
อย่าไปพูดให้เขากลัวเลย
ใช่
แล้วอย่าไปพูดให้มันดูยากด้วย
ครับผม
จงทำให้มันเหมือนเป็นเรื่องปกติแล้วเดี๋ยวเขาก็เข้ามาเอง
ใช่ครับในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วหลายคนหลายคนรู้สึกแล้วใช่ไหม
ฮะ
ว่ามันเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วครับแต่ว่าโอเคการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันการเปลี่ยนแปลงในชีวิตการงานของแต่ละคนตอนนี้เปลี่ยนแล้วง่ายๆเลยประชุมซูม
ครับ
คุณประชุมซูมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ออฟฟิศเนี่ยประชุม1 2 3ครั้งต่อวันแต่เดี๋ยวนี้คุณอยู่บ้านเนี่ยคุณประชุมซูมมากกว่า3ครั้งอ่ะ
ฮะ ครับ <laughs>
ประชุมจนเมื่อยเลยอ่ะถูกไหมทำงานหนักกว่าอยู่ออฟฟิศอีกอ่ะ
หนักกว่าหนักกว่าเยอะ
ใช่ไหม เออแต่ว่าหลายคนก็บ่นว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันอยู่ใกล้ตัวเราแล้ว
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการประยุกต์เราเนี่ยหน้าที่ของพี่หลามกับผมเนี่ย
ครับ
ก็จะเอาความรู้เรื่องการใช้แอปต่างๆหรือประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยในการที่จะทำธุรกิจในรูปแบบต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
มาช่วยให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาเกร็ดความรู้หรือเกร็ดอะไรพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ คงไม่ต้องเอาของเราทั้งหมดไปลอก Copy ทำคงไม่ได้แบบนั้น เพราะว่าคนเรามันมี character หรือมีคุณลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันไป
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเกร็ดความรู้ของผมที่มี
เอาไปใช้เท่าที่อยากจะใช้
ใช่คือบางอย่างเนี่ยมันง่ายสำหรับคุณ
ครับ
คุณก็บอกโอเค คุณออสนี่อ่อนจัง
โอ้โหนี่คมเลยคมเลย
บอก บอกโอ้ขิงผมไม่ว่าแต่ขอให้คุณสำเร็จ
นี่
ผมก็โอเคแล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับ
ขิงได้แต่อย่ามาข่าเรา
<laughs>
<laughs> เกี่ยวอะไรกัน
ใช่ขิงก็ราขาก็แรงเดี๋ยวจะมีเรื่องเคลียร์ไม่ยากนะฮะ
<laughs> นะฮะเอามาหลังจากที่เราแนะนำแอปแบบลงไปเล่นให้ดูเป็น
โอเค
advance เลยนะครับ
ครับผม
ทำไป2ตัวแล้วก็คือ Canva กับ
ครับ
Snapseed นะฮะหลายคนบอกโอ้โหปวดหัวมาก
ครับผม ใช่
เมนูเยอะแล้วลูกเล่นก็เยอะนะฮะเรียกว่าปวดหัวประเทศเลย
ครับ อืม
อยากได้แบบง่ายๆแต่ทำได้ดีๆแบบมืออาชีพ
ครับผม ครับ แต่ตัวเนี้ยมีทั้ง
ตามภาษาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีไหมฮะ
คือยังไง <laughs> อ๋อบอกมาม่าเหรอ
อิ่มอร่อยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะไง
ใช่โดย concept ของตัวแอปที่ผมจะพูดถึงตัวเนี้ยแอปบอกชื่อแอปก่อนชื่อว่า Picsart ครับ
โอ้ Picsart
P P I C แล้วก็เติม S แล้วก็ Art นะครับ
นี่
ตัว Picsart เนี่ยหน้าเว็บไซต์เนี่ย concept ของตัวแอปเขาบอกในหน้าเว็บอยู่แล้ว
ครับ
คือ professional level design no art school needed
นี
ก็คือคุณสามารถทำภาพได้ใกล้เคียง
่ ระดับมืออาชีพ
ระดับมืออาชีพเลยโดยที่คุณไม่จำเป็น
ไม่ต้องไปเรียน
ไม่ต้องไปเรียนโรงเรียน art ใดๆนะครับ
นี่
ดูผลงานจากตัวแอปตัวนี้ก็ดูค่อนข้าง
เฮ้ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
น่าสนใจนะตัวนี้นะเนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบ layout ต่างๆเนี่ยดีไซน์เห็นไหม
ไอ้ยะ
เฮ้ยสามารถตัด background อะไรได้ด้วย
die cut die cut
ซึ่งไอตัวเนี้ยมันมีทั้งฟรีและเสียตังค์นะบอกก่อน
ครับผม
ตัวนี้อาจจะเสียตังค์ได้แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์เห็นไหมตัวอย่างของฟิลเตอร์เขา
ครับ
หรือทำไอ้โฆษณาขายของบอกราคาแบบเนี้ยก็สะดวกดีนะครับผมไปเจอโปรแกรมตัวเนี้ยเพราะจะใช้ไอ้
ครับ
Picsart ตัวเนี้ยก็เพราะในการแทรกรูปแทรกเข้าไปได้หลายๆรูปพร้อมกัน โดยปกติโปรแกรมแต่งภาพต่างๆเหล่านี้มักจะไม่ค่อยมีฟังก์ชันในการเอารูปอื่นมาใส่ในรูปนั้น
ครับ
ถูกครับส่วนใหญ่จะปรับฟิลเตอร์ปรับ white balance ปรับใส่
ไม่ค่อยมี layer เนอะ
มันไม่ได้เป็น layer แต่อันนี้ไม่ได้เป็น layer แต่มันก็สามารถแทรกได้นะครับอันนี้คือโปรแกรม
ใช่ ครับ
Picsart นะครับ
ครับ
อันนี้คือหน้าเว็บเดี๋ยวผมกลับไปนี่คือหน้าแอปครับ
นี่
หน้าแอปในมือถือของเราเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับตัวโลโก้ของ Picsart เนี่ยก็คือจะเป็นสีฟ้าๆตัว P ครับ
ครับ
เป็นตัว P นะครับก็กดเข้าไปตัว P นะครับลักษณะของตัว Picsart อย่างหนึ่งที่เขาพยายามนำเสนอออกมา
ครับ
นอกจากการตกแต่งรูปแล้วเนี่ย
ครับ
คือเป็นโซเชียลมีเดียของตัวเขาเองได้
โอ้
แปลว่าเราทำรูปเสร็จเราก็สามารถแชร์ใน Account ของ Picsart ของเราได้
อ๋อเป็นสื่อสังคมโซเชียลในตัวเลย
อีกอันหนึ่งใช่ครับผมก็จะมีปุ่ม Home สังเกตว่าเมนูข้างล่างเขาจะคล้าย Instagram นะ
เฮ้ยแต่
ค่ะ
โซเชียลอันนี้ คุณจะมาโพสต์รูปแบบดาดเบเบนี่ไม่ได้นะ
แน่นอนใช่ไหม
รูปคุณต้องมีสไตล์มีดีไซน์มีแบบ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูมันจะมีรูปเข็มทิศอยู่ กดรูปเข็มทิศอยู่เนี่ยก็จะมี Discovery เขาจะสามารถ
ฮะ
search รูปในรูปแบบต่างๆ บางทีก็ใช้หาไอเดียได้ไง
เออ
ถูกไหมมันไม่ใช่ template นะ
ครับ
มันเป็นการใช้หาไอเดียว่าคนเขาทำรูปเป็นไงแล้วเราสามารถที่จะกด follow
อืม
เห็นเมนู follow ไหมฮะ เราสามารถที่จะ
เห็นฮะ
follow ผลงานของคนคนนั้น
อ่า
ว่าเขาทำรูปในลักษณะนี้เราดูไว้เพื่อเป็นประสบการณ์ของเราน่ะ
เออดีดีดี
ไอเดียแบบนี้ก็ดีนะ
ใช่
ซึ่งเนี่ยมีการออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบเสื้อเห็นไหม หรือออกแบบต่างๆเนี่ยก็จะมีคนที่ทำใช้ตัวแอปพวกนี้ทำแล้วก็ตกแต่งรูป
ครับ
แล้วก็เอามาโพสต์ในนี้เป็นไอเดียที่ดี อันนี้คือความแตกต่างจากแอปแต่งรูปทั่วๆไป
ครับ เออมันมีมากกว่า นะฮะ
ใช่ครับ หรือจะอันนี้หาจากแฮชแท็กหรือหาจากตัว creator นะ
โอ้ยอันนี้เลือกติดตามผลงานของใครสักคนหนึ่งได้เลยถ้าเรามีคนที่ชื่นชอบอยู่
ใช่ เนี่ยเขาก็จะมีโพสต์สิ่งที่เขาโพสต์คล้ายๆ Instagram นะ
ครับ
เขาก็จะมีโพสต์นะแล้วก็ลองโพสต์คำว่า Picsart ไป
อื
เนี่ยก็จะมีผลงานเขาเอ้ยรูปสวยนะ
ม เอ้ยเอ้ยดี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 
เนี่ยเราก็ถ้าเราชอบผลงานคนไหนเราก็เข้าไปดู แล้วก็ผมว่าอันเนี้ยมีเสน่ห์ตรงนี้แหละอย่างรูปแว่น
อืม
กันแดดใช่ไหมบางทีก็เป็นแว่นกันแดดแล้วก็มีพระอาทิตย์เฉยๆแค่นั้นแหละแต่มันก็ดูดีถูกไหมเป็นไอเดียอย่างหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ
ฮะ โอ้ ฮะ
ผมว่าอันนี้แหละน่าจะช่วยให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีไอเดียได้ แล้วก็มีอาจจะเกิดโซเชียลใหม่และได้ความรู้ใหม่ๆอ่ะต่อมาก็คือตรงเครื่องหมายบวกครับ
อืม ครับ ครับผม
ตรงเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางแอปเลยเรากดเข้าไป
โอ้โหนี่พี่ฮอตคิดจะบวกเลยเหรอครับ
พร้อมบวกอยู่แล้วเอาไหม
อือหือโอ้โหสุดยอด
ขอโทษครับพี่
<laughs> สุดยอดครับ
โอเคครับพอกดเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีมันจะมีให้เลือกว่าเป็น
ครับผม
photo หรือเป็นวิดีโอ หรือจะทำเป็นกรอบรูป
ฮะ นั่นไง
หรือจะใส่เป็น grid grid นี่คือยังไงนะที่แบ่งรูปหลาย ๆ รูปอยู่ในรูปเดียวอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียก photo grid collage
ฮะ collage template ก็มี template ให้เหมือนกันนะ
ครับ
Template เป็น bingo card เป็น winter season เป็นคริสต์มาสเป็นอะไรเงี้ยมี template ให้เลือกเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มี background ด้วย background ก็มีให้เลือกหลายอัน เดี๋ยวลองดูซิ
อืมเอ๊ะระหว่าง
มี back
Picsart กับ Canva นี่อันไหนมันจ้าบใจกว่ากันฮะอันไหน
ส่วนตัวผมชอบ Canva นะ
เหรอฮะ
แต่ Picsart เนี่ยลองเล่นดูมันก็สนุกดี
เขาก็มีดีของเขาใช่ไหม
แต่ละคนก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
อื
นะครับอันนี้มี
มนะฮะ
Camera มี Drawing
เออ
มี Free Photo Free Photo ก็น่าสนใจ
โอ้โห อุ้ย มี Freepik อยู่ในตัวเลย
มีให้เลือกเยอะไหมไม่รู้ แต่ว่าก็มีให้เลือก
ไอ้ยา
รูปก็โอเคนะ ก็มีเลือกให้รูปใช้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่อย่างนี้ส่วนใหญ่จะไม่ผิดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ครับ อันนี้คือใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลยแล้วเอาไปใช้ในสื่ออื่นน่าจะได้นะ
อันนี้คือฟรี license ได้หมดเลย
อ๋อ นี่ไง นะเป็น free to edit เห็นไหมเขาแปลว่าเขาคือเจ้าของรูปเหล่านี้ก็พร้อมที่จะให้เราเอาไปใช้แหละ
อืม ใช่เขายินดีให้อยู่แล้ว
ใช่ไหม นะครับ อันเนี้ยหรือถ้าเราต้องการจะมาแต่งรูปของเรา
ครับ
นะครับเอารูปตัวอย่างที่เราถ่ายที่ผมถ่ายกับพี่หลามไว้
นี่รูปโลโก้รายการทำท่านะครับ
รู ปนี้นะครับโอเค เมนูด้านล่างครับของโปรแกรมนี้
โอ้โหเยอะมากอ่ะ
ก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มี Go Go นี่คือน่าจะเป็นฟังก์ชันที่เสียตังค์ครับ
อุ้ย
เขาจะมีเสียตังค์ค่าใช้จ่าย ถ้าเราใช้แล้ว ผมกับพี่หลามพูดเสมอว่าถ้าแอปไหนมันทำแล้ว work เราอาจจะซื้อเขาอย่างตัวแอปตัวนี้นะครับ 12 เดือนเท่าไหร่ 79.6 บาทต่อเดือน
79 บาทต่อเดือนเดือนปีหนึ่งก็800-900 บาท
ก็ประมาณเกือบพันนะครับก็สามารถใช้ได้หรือจะทดลองใช้ก่อน 7 วัน ก็เป็น free trial
โอ้โห แล้วมันจะทำเอฟเฟกต์ได้สวยอ่ะ
ทดลองใช้ 7 วันได้ ผมว่าก็น่าสนใจดีนะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของโปรแกรมนี้
คืออะไรฮะ
ก็คือมันพอเราใช้ฟรีเนี่ยบางทีมันจะขึ้นโฆษณามาบ่อยๆ มันจะขึ้น pop-up มาให้ซื้อ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องให้เขาอ่ะ
นะ
เพราะไม่งั้นเขาก็ไม่รู้จะทำสิ่งดีๆเพื่อคุณแต่เพียงฝ่ายเดียวไปเพื่ออะไร
ใช่ แต่ว่าในงานการทดลองครั้งนี้อันนี้เราเพื่อการศึกษาเราก็จะลองใช้ดูก่อนว่าฟรีเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับผม
เราก็กดกากบาทที่มัน pop-up ขึ้นมาครับ เป็นมุมซ้ายอะครับ
นี่
โอเคนะครับ
ฮะ
มันจะมีเมนูด้านล่างอยู่ค่อนข้างเยอะเลยไอ้โกที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่องเสียตังค์
ครับครับ มีเมนูลดพุงไหมฮะช่วยลดพุงผมให้หน่อย
ลดพุงเหรอผมว่าลดอาหารกินน่าจะง่ายกว่า
<laughs>
ทำไมผมว่ากล้องที่ถ่ายอ่ะน่าจะมีปัญหาที่กล้องแหละตัวเนี้ย
ช่วงนี้ ช่วงนี้อ้วนมากเลย ไม่มีปัญหาที่ผมนี่แหละครับ
อ๋อเหรอโอเค
ครับ
เมนูแรกครับเขาเรียกว่าเมนู tools หรือเครื่องมือนะครับ
ครับ
เครื่องมือมันก็จะมีการ crop การโคลนการลบ background เนี่ยอาจจะต้องเสียตังค์เพิ่ม สามารถลบ background ได้หรือการสเก็ตการทำ motion
ฮะ
มี selection ด้วยเหมือนกันครับพี่
ไอ้ยะ
เดี๋ยวเอา crop ก่อนก็ได้crop crop crop การ crop เนี่ยผมว่าโอเค basic ของพวกเรารู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าหลาย ๆ ท่านที่เป็นมือใหม่อาจจะไม่รู้จักคำว่า crop คืออะไรครับ
อ๋อไม่รู้
สมมุติว่าการ crop นะครับหลักการการ crop เนี่ยในแอปตัวนี้นะครับ
ฮะ
เราก็สามารถเลือกมันจะมีขอบขอบพอเรากดเลือก crop เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีขอบขอบอยู่เห็นไหมครับ
แล้วก็ครอบเข้ามา
เราก็เลือกสมมุติว่าผมต้องการจะเอาเฉพาะรูปพี่หลามครึ่งตัว
โอ้
จากถ่ายเต็มตัวอย่างนี้ถูกไหมครับผมต้องการจะเอาแค่ประมาณหน้าอกพี่หลาม
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลือกลงมาลากมาเรื่อยๆลากลากลาก
ครับ
เอาเฉพาะเอว
โอ้
ฮะ
นี่
นี่
เป็นไง
อันนี้เราจะเห็นตามโลกออนไลน์ที่ เนี่ยเห็นไหม
เหมือนอวตาร
เราก็จะเลือกเนี่ยรูปพี่หลามคนเดียว
อืม
ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้เนี่ยตอนนี้ก็จะมีแต่พี่หลามละ
ครับครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็จะไม่มีส่วนเกินที่อยู่ในภาพละ
มีนิดหนึ่งส่วนเกินเนี่ยอยู่ตรงช่วงแถวๆท้องผมอะ
อ๋อโอเคเนี่ยประมาณนี้แล้วเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะเราก็กดเครื่องหมายถูกครับ
ฮะ ฮะ
มันก็จะ crop เฉพาะส่วนที่เป็นพี่หลามเท่านั้น
โอ้โห นี่อันนี้ความละเอียดเราได้นะก็เลยยังคมชัดอยู่
ก็ยังคมชัดอยู่ในระดับหนึ่ง อันนี้ก็คือสามารถปรับได้ถูกไหมครับ
ครับ ฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยในเมนู Tool ก็อาจจะมีอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาต
นี่
back กลับไป สมมุติว่าเราทำรูปนี้แล้วเราไม่ชอบ เราอยากจะย้อนกลับไป
ครับ ครับ
มันจะมีรูปลูกศรที่เหวี่ยงไปทางซ้ายด้านบนของจอท่านผู้ชมเห็นนะครับ
ฮะ
เราสามารถกดตรงรูปลูกศรที่ย้อนกลับไป
อันนี้คือ undo
undo คือเนี่ยมันก็คือสามารถย้อนในสิ่งที่ทำได้ หรือถ้าเราจะไป redo
มี redo ด้วย
redo ก็คือย้อนกลับไปทางไอ้ที่เรา crop ไว้เมื่อกี้เครื่องหมาย
อืม
to อีกอันหนึ่งก็คือ
ฮะ
นะผมลองดูตัว dispension ว่า ผมไม่ได้
extension นะครับ
เหรอฮะ
นะฮะเขาเรียกว่าอะไรครับ
dispersion
ฮะ dispersion
เห็นไหมฮะ dispersion ก็คือเราสามารถเลือกพื้นที่แล้วเพื่อทำให้ภาพมันแตกออกมาได้
โอ้ย อันนี้เอฟเฟกเลย particle เลย
คล้ายๆเอฟเฟกต์นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ผมไม่เคยเล่น
โอ้โห
สมมติเราลองเลือกดูนะครับ
ฮะ ตรงไหนดีเราปาดตรงไหนดีปาดตรงไหนดี
เราลองเลือกไซส์ดูก่อน ปาดตรงไหนดี ลองสักอันหนึ่งเด้อ
ลองเอาตรงแถวแขนพี่ออสเอาแขนพี่ออสให้แขนพี่ออสมีพลังประกายออกมา
ฮะแขน ลองดูสิ
ลองดูสิ
แท็บปุ๊บ
อ๋อ
อ๋อ อย่างนี้เอง อันนี้ไว้เหมาะการทำโฆษณาไหมพี่
ไม่มันเป็นเอฟเฟกต์อ่ะก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเล่นอะไร
ก็คือมันสามารถที่จะทำเป็นเอฟเฟกต์ได้เลยนะ
ใช่บางคนถ่ายภาพมานิ่งๆภาพคุณอาจจะดูน่าเบื่อคุณอยากให้ภาพมันดูมีอะไรหน่อยให้คนหยุดดูนานหน่อย
อืม
คุณก็มาทำเอฟเฟกต์พวกนี้
อืมฮึ
นะแล้วมันก็ save เป็น GIF เป็นอะไรได้ใช่ไหมเป็นแอนิเมชันได้
save เป็น ได้เหมือนกันใช่เหมือนกับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละ อันนี้ก็โอเคนะก็เหมาะสำหรับในการทำพวกโฆษณามากกว่านะ
ครับ
เราจะเห็นในโฆษณาพวกห้างแบรนด์ดังๆอ่ะ
ครับ
เขาจะใช้ช้อปปิ้งจนกระเป๋ากระจายอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเอามาช่วยตรงนี้ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปเนาะ
ครับ ครับ
ไม่เอาไม่เอาโอเค ต่อมา ต่อมาเดี๋ยวเราแตะกลับไปนะครับปึ๊บ
ครับ
เมนู Tools อีกตัวหนึ่ง นะครับ จะมีโคลนเอาลองโคลนดูนะครับ
โคลนครับโคลนใครครับ
โคลนเนี่ยเขาบอกว่าให้ select area to clone สมมติผม
เฮ้ย
จะโคลนตรงไหนดี
ลองสร้างพี่ออสขึ้นมาอีกคนหนึ่งสิ
อาจจะโคลนตรงนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
อ๋อ คล้ายๆกับใน Photoshop มั้ง แต่อันนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันคือ อ๋อ มันจะโคลนเป็นจุดๆครับ
เฮ้ย
มันจะโคลนเป็นจุดๆ อันนี้เหมาะกับการทำสแตมป์มากกว่า ก็คือการปรับภาพนะเราสามารถจะเคลียร์
คนเป็นจุด
ฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับปึ๊บ
ๆงง
เราเลือกไซส์ก่อน เลือกไซส์ให้มันใหญ่ก่อนนะ สมมุติ แล้วเราจะโคลนตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็ปล่อยนะฮะ จะเห็นมีหน้าซ้อนจริงๆเหมาะกับ
โอ
การทำภาพเอฟเฟกต์ไม่น่าจะเหมาะกับภาพคนแน่ๆ
้
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นลักษณะของการ
โอ้โห
ภาพสินค้า
พี่ออสนี่แว่นเบี้ยวไปเลย
แว่นเบี้ยวไปเลยนะฮะ โอเคนะครับ
ครับ
โคลนตรงนี้ก็ลองเอาไปใช้ประโยชน์ดูนะครับ
ครับผม
ต่อมาก็จะมีเรื่องใน Tools ก็มีอีกหลายตัว selection เป็นยังไงนะครับ ที่พี่หลามเคยอธิบายให้เลือก
Selection ก็คือเราจะเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพเพื่อที่จะทำงานส่วนตรงนั้น
อือฮึ
จะปรับอะไรก็ตามแต่ว่า selection เนี่ยถ้าใครเคยใช้ Photoshop จะรู้ว่า selection เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด
อืม
นะครับแต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีระบบ AI มาช่วยนะฮะ
ครับผม
ช่วยวิเคราะห์ว่าอย่างสมมติเราจะ select จะตัดเฉพาะตัวพี่ออสออกมาอย่างเงี้ยจะ copy มาทำอะไรก็ตามแต่
คัด คัด คัดผมออกมา
อุ้ยมันตัดสี่เหลี่ยมเลยเหรอโอ
คัดออกมาอย่างนั้น
้
แล้วก็เดี๋ยวไป paste เดี๋ยวลอง paste ดู
ครับ ครับ นี่ไง
อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะใน Photoshop นะ
ใช่ก็ขึ้นอยู่กับเราจะ select เป็นรูปทรงอะไร
ถ้าจะเปลี่ยนเอาพุงออกนะ
นะครับ โหนี่เล่นเล่นกลพี่ออสตัดตัวครึ่งแล้วยังไม่ตายนะฮะ
สมมุติ ยัง <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ ตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันในการใช้จริงๆมีเมนูอีกเยอะ
อุ้ยเยอะมากอ่ะ
อาจจะต้องต่อตอนหน้าหรือเปล่า
ต้องต่อเป็นตอน2นะ Advanced นะสำหรับ Picsart นะ
ฮะ เดี๋ยวจะไปรายละเอียดในอันอื่นด้วยมี flare มีใส่ไฟด้วย
ครับครับ โอ้โห
พี่ชอบใส่ไฟไหม ใส่ไฟ lens flare อะไรเงี้ย
พี่หมายถึงเรื่องอะไรครับ
สามารถใส่ไฟได้ด้วย
อ๋อใส่ไฟแบบนี้โอเคชอบชอบชอบ
ฟุ้งฟิ้ง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอาทิตย์เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกัน
เฮ้ยโอ้โหมันเป็นแบบว่า
แต่
ปิ๊งปิ๊งเลยอ่ะ
ไฟใส่ไฟได้อันนี้ผมก็ชอบใช้เหมือนกัน
เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวไว้ลองทำดูนะครับ
ได้ครับนะฮะอ่ะวันนี้ก็แนะนำตัว
โอเคครับ
Picsart
ใช่ครับ
นะฮะคือหลายคนอาจจะถามว่าทำไมเราแนะนำหลายแอปเหลือเกิน
อืม
ก็อยากจะให้แต่ละตัวเนี่ยว่ามันมีความสามารถที่แตกต่างกัน
เห็น มีเสน่ห์แตกต่างกันนะแต่ละตัว
เอาไปใช้ในงานแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบของคนบางคนอยากจะได้เอฟเฟกต์เยอะหน่อยก็มาใช้ตัว
ใช่
Picsart ก็ได้ Picsart นี่ผมว่าเขาเก่งเรื่องเอฟเฟกต์
ครับหรือ ถูกต้องครับผม
แล้วชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว Picsart ก็คือแบบว่าใส่ความเป็น
อืม
art เข้าไปในภาพนั้นมันก็คือใส่เอฟเฟกต์ใส่พวกลูกเล่นต่างๆนานาเข้าไป
ใช่ ใช่ครับผม
บางทีถ่ายรูปมาเราคนเดียวเอามาโคลนเป็นหลายๆคนเบิ้ลเรียงกันยืนเป็นแถวอะไรเงี้ย
หรือตัวสินค้าเอามาโคลนเพื่อทำเป็นเอฟเฟกต์เล่นในการนำเสนอสินค้าก็ได้
มันก็ได้ไอเดียไปอีกแบบหนึ่ง
อ่าใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตอนหน้านะครับจะทำ advance ให้ดู
ได้ครับผม
นะครับช่วงท้ายนี้ เราจะต้องไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการเรา
ครับผม
ลองมาลุ้นกันครับว่าวันนี้เขาจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอให้กับเรานะครับนั่นก็คือครบเครื่องเรื่อง IT
ไอ
หลายๆคนคงเคยประสบปัญหา หรือว่าวันนี้มีนัดอะไร หรือต้องทำอะไรบ้าง พอใกล้จะถึงเวลาเพิ่งนึกขึ้นได้ อาจทำให้เสียงานเสียการไปเลย ช่วงครบเครื่องเรื่องไอทีวันนี้ จะแนะนำแอปพลิเคชันที่เป็นตัวช่วยในการเตือนความจำจัดตารางเวลาจัดระเบียบชีวิต ส่วนจะมีแอปพลิเคชันใดบ้าง มาติดตามกันได้เลยครับ Google Calendar เป็นสมุด planner ในรูปแบบดิจิทัล มีมุมมองปฏิทินให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งแบบรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน จดนัดหมายกิจกรรม วันเกิด นัดหมายการประชุม หรือจะส่งคำเชิญให้คนอื่นๆ ก็ทำได้ อีกทั้งยังมีฟังก์ชันแจ้งเตือน ช่วยแจ้งนัดหมายที่บันทึกเอาไว้ทางอีเมล หรือสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานปฏิทินบน Google Calendar ร่วมกับคนอื่นๆ ได้ ทำเป็นปฏิทินครอบครัวหรือปฏิทินออฟฟิศให้ทุกคนไม่พลาดนัดหมายสำคัญร่วมกัน แอปพลิเคชัน Planner Pro ดีไซน์สวยงาม ใช้งานง่าย สามารถเชื่อมต่อเพื่อใช้งานร่วมกับ Google Calendar ได้ มีปฏิทินให้เลือกทั้งแบบรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน มีป้ายแท็กแยกคล้ายสมุดโน้ตสำหรับจัดระเบียบ ให้วางนัดหมาย จดงาน ทำรายการสิ่งที่ต้องทำ พร้อมอัปเดตความคืบหน้าของงานหรือกิจกรรมต่างๆ ได้ อีกทั้งยังสามารถแปะรูปภาพหรือสติกเกอร์สำหรับตกแต่งเพิ่มความสวยงามได้อีกด้วย Post-it แอปพลิเคชันนี้ไม่ได้มาในรูปแบบปฏิทิน สมุดโน้ต หรือสมุด planner แต่มาพร้อมกระดาษโน้ต Post-it หลากสี ให้พิมพ์ข้อความนัดหมาย งานที่ต้องทำ หรือจะเขียนข้อความด้วยลายมือลงไปก็ได้ สามารถแบ่งหมวดหมู่ของ Post-it ได้ อีกทั้งยังสามารถแชร์ให้เพื่อนร่วมงานเข้ามาระดมความคิดเห็น วางแผนโปรเจกต์ร่วมกันได้อีกด้วย ปาลูเป็นแอปพลิเคชัน planner ในรูปแบบปฏิทิน ที่สามารถพิมพ์ข้อความนัดหมาย หรือจะเขียนด้วยลายมือก็ได้ มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักสำหรับตกแต่งหน้าปฏิทิน หรือจะอัปโหลดรูปภาพส่วนตัวลงไปแปะไว้ก็ได้เช่นกัน ปฏิทินบนปาลูสามารถแชร์ให้คนอื่นๆได้ แถมยังตั้งค่าว่าจะให้ดูอย่างเดียว หรือแก้ไขข้อความได้ด้วย เหมาะสำหรับเป็นปฏิทินจดบันทึกวันสำคัญ วางแผนเที่ยว หาวันว่างร่วมกัน หรือจะใช้จดนัดหมายทำรายการสิ่งที่ต้องทำก็ได้เช่นกัน ปิดท้ายกันที่แอป Time Tree Share Calendar แอปพลิเคชัน Planner ในรูปแบบปฏิทิน ใช้งานง่าย จะใช้งานแบบส่วนตัว หรือแชร์ให้คนอื่นมามีส่วนร่วมสร้างนัดหมาย อีเวนต์หรือกิจกรรมด้วยก็ได้ มีห้องแชทแยกสำหรับส่งข้อความและรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่นัดหมายกันบนปฏิทิน มีแจ้งเตือนวันสำคัญ หรือ deadline ที่ใกล้จะถึง จุดเด่นอีกอย่างของแอปนี้คือสามารถสร้างปฏิทินหลาย ๆ อัน เพื่อแยกเป็นหมวดหมู่ หรือแยกตามวัตถุประสงค์ได้ ไม่ว่าจะนัดหมายการทำงาน หรือนัดหมายชีวิตส่วนตัว แยกเป็นเรื่องๆช่วยให้จัดการอะไรต่างๆ ได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างกับ 5 แอปพลิเคชันเหล่านี้ ที่จะช่วยในการจัดระเบียบชีวิตส่วนตัว และชีวิตการทำงานของตัวเองกันได้ ถือเป็นทางเลือกเพิ่มเติมที่น่าสนใจ นอกเหนือจากการใช้กระดาษโน้ต Post-it นั่นเอง
หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
กลยุทธ์ออนไลน์ขายดี
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 เรามีเว็บไซต์นะครับ ให้คุณเข้าไปติดตามผลงานย้อนหลังได้ www.etvthai.tv นะครับ แล้วก็ facebook.com/etvchannel นะครับ แนะนำติชม บอกเล่าสิ่งที่คุณต้องการได้ แล้วถ้าเราจัดทำให้คุณได้ เราจะจัดทำให้คุณทันที
ครับผม
เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการกลยุทธ์ออนไลน์ขายดีตอนต่อไปครับ ตอนที่ 9 หลังจากที่พี่ออสของเรานะครับ แนะนำ Picsart ไป 1 ตอนแล้วยังไม่จบ งานนี้ต้องมีภาคต่อครับ มาดูว่า Picsart ทำอะไรได้อีกนะครับ น่าสนใจมากเลยแอปนี้ติดตามชมครับ สัปดาห์ที่แล้ว
อืม
เราค้างกันไว้ถึงเรื่องของแอปที่ชื่อว่า Picsart ใช่ไหมฮะ
Picsart ใช่ครับ
Picsart เนี่ยพี่ออสแนะนำมาไว้นะครับว่าเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำบนโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต
ได้ครับ
ได้แบบง่ายๆ เป็นคลิปเป็นแอปประเภทแบบ Photo Editor
ใช่ครับเป็น
ตกแต่งรูป
วันนี้จะลองใช้งานให้ดู
นี่นะหลังจากทำ
ลองตัด
basic ไปตอนที่แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้จะเป็นแบบ advance มากขึ้นนิดหนึ่งนะฮะลองใช้งานดูจริงๆนะครับไปดูกันเลยครับหน้าตาของ
ใช่ครับผม ได้ครับผม
Picsart ครับเชิญครับ
นะครับในเครื่องหมาย tools เนี่ยมีอีกหลายอันมากๆที่น่าใช้
โอ้มีเยอะมาก ครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมว่า ผมก็ใช้บ่อยเหมือนกัน
อะไรครับ
เป็นฟังก์ชันง่ายๆนะครับคือการ resize รูปครับ
อ๋อ
Resize รูปเนี่ยอยู่ซ้ายล่างนะครับ
เออ
resize เนี่ยคือการปรับขนาดครับ
ครับ
อย่างภาพที่เห็นมาตอนนี้มันจะมีตัวเลขบอกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ข้อดีของโปรแกรมตัวนี้อย่างก็เหมือนโปรแกรมทั่วๆไปคือเราสามารถที่จะปรับขนาดได้ สังเกตว่าเวลาเราปรับความกว้างความสูงมันจะสัมพันธ์ไปด้วย
อันนี้เขาเรียกว่า
ตัวเลข
constant proportion
constant proportion คืออะไรครับพี่
ก็คือสัดส่วนของภาพคงที่
จะไม่เปลี่ยนไป
อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเวลาเราปรับรายละเอียดของ
อืม
resolution เนี่ยนะฮะมันคือกว้างคูณยาว
อืม อืมครับ
กว้างคูณยาวเนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนเฉพาะกว้างอย่างเดียวภาพมันก็จะแคบลงมันก็จะบีบเราหน้า
ภาพมันจะบีบ
มันจะบีบหน้าเราให้มันเรียวนะฮะ
อืม
ซึ่งวิธีที่ดีคือ constant proportion ก็คือ เล็กก็ต้องเล็กตามกันไป
เชื่อว่าหลายๆ คนเคยประสบกับปัญหา กลัวว่ารูปที่เราใช้อยู่ในการทำเว็บไซต์ หรือการทำคอนเทนต์ต่างๆ ในโซเชียลจะไม่สวย ไม่สามารถดึงดูดให้ผู้คนสนใจหรือติดตามได้ คิดจะไปหาภาพจาก Google มาใช้งาน ก็กลัวจะโดนเรื่องของลิขสิทธิ์ คิดจะไปซื้อตามเว็บ Stock Photo ราคาก็สูง แถมตัวเราก็ไม่ได้มีต้นทุนที่สูงมากนัก หลายคนจึงพยายามหาภาพเว็บไซต์ที่แจกภาพฟรี แต่ก็ไม่มั่นใจว่าเว็บไหนที่แจกฟรีแบบ 100% ช่วงครบเครื่องเรื่องไอทีเทปนี้ ขอแนะนำเว็บไซต์ที่แจกรูปให้ดาวน์โหลดไปใช้งานได้แบบฟรีๆ ไม่ติดลิขสิทธิ์ ไม่มีลายน้ำให้มากวนใจ ส่วนจะมีเว็บไซต์ใดบ้าง มาติดตามกันได้เลยครับ Pixabay เว็บดาวน์โหลดรูปฟรียอดนิยม มีรูปภาพให้เลือกหลากหลาย ทั้งภาพธรรมชาติ วอลเปเปอร์ และอื่นๆ ให้เลือกมากกว่า 300,000 ภาพ